ศรชลจังหวัดชุมพรร่วมกับศูนย์ปราบป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชุมพรมา ทำการ จับกุมนะครับลอบพับ ที่ ใช้มาดักสัตว์น้ำของบริเวณ อ่าวของจังหวัดชุมพรนะครับบริเวณปากน้ำชุมพร เนื่องจากขณะนี้ เป็นช่วงการปิดอ่าวของจังหวัดชุมพรนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะยังมีสถานการณ์โควิดแต่เราก็ยัง จำเป็นจะต้องออกทำการ จับกุมอยู่อย่างต่อเนื่องเนื่องจากการใช้อุปกรณ์ ที่ผิดกฎหมายอย่างนี้จะทำให้ได้สัตว์น้ำที่มีขนาด เล็ก และยังไม่พร้อมที่จะเป็นอาหาร ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง ทำการจับกุมต่อไปอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกเนื่องจากเป็นฤดูการปิดอ่าวของจังหวัดชุมพรเพราะฉะนั้นการที่เรายังมีจำเป็นจะต้องมีสัตว์น้ำที่ ได้รับการคุ้มครองอย่างต่อเนื่องจึงเป็นเรื่องจำเป็นศรชลชุมพรจะติดตามเรื่องนี้แล้วจะดำเนินการต่อไปอย่างเข้มงวดนะครับ